เสียบเข้าไปเลยปึ๊บแล้วละนะครับ จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ถึงจะสามารถ ใช้ iPhone XR เนี่ยต่อไมค์ได้ ต่อไมค์นอกได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา test เทคโนโลยีกันอีกแล้วนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือเราจะต่อไมค์นะครับ ต่อไมค์นอกกับ iPhone XR นะครับ ไมค์ที่นี้เราจะใช้ไมค์ของ Rode Video Micro ซึ่งผมกำลังต่อหัวกล้อง DSLR ตัวนี้อยู่นะครับ เสียงตอนนี้เป็นเสียงจากกล้อง DSLR ที่ต่อกับไมค์ Rode Video Micro นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไมค์ตัวนี้มาต่อกับ iPhone XR นะ ปกตินะครับ iPhone XR เนี่ยก็อัดเสียงดีอยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อถ้าเราต่อไมค์ Rode เข้าไปเนี่ยเสียงจะดีขึ้นหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมจะต้องตัดสินใจนะครับ ช่วยกันฟังนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอถอดไมค์หัวกล้องตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวเราจะมาต่อกับ iPhone XR กันครับ ไปครับ ถอดมาแล้วครับ ไมค์หัวกล้องนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของ ไมค์ Rode Video Micro นะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ เรามีอะไรบ้างที่เราจะใช้ในการ test ครั้งนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือ iPhone XR นะครับ ต่อมาก็ ไมค์ Rode นะครับ ไมค์ Rode Video Micro นะต่อมานี่คือเป็นตัวยึดนะครับ ไว้ยึดตัวนี้นะครับ ตัวต่อกับโทรศัพท์นะ เราจะยึดเข้าไปตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวต่อกับขาตั้งกล้องนะ แต่วันนี้เราจะไม่ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ เราจะใช้ไม้ 3-way นะ ไม้ 3-way ตัวนี้สำหรับส่วนมากผมจะใส่กับ GoPro นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ซึ่งจะยึดกับ ตัวนี้นะครับ เพื่อต่อกับไม้ 3-way นะ แต่ถ้าไม่ใช้ไม้ 3-way ก็ใช้กับขาตั้งกล้องธรรมดาก็ได้นะครับ และตัวนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะ ก็คือ Lightning Headphone Jack นะครับ ตัวนี้นะของแท้ด้วยนะครับ ของ Apple แท้เลย นะ ราคาอยู่ข้างหลังเลยนะครับ นี่ 390 นะครับ ราคา 390 นี่ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ นะ เป็นแจ็คนะครับ แจ็คที่เสียบระหว่างโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้หัวอย่างนี้นะครับ3ขีดตัวนี้ จะต่อโทรศัพท์ ตัวนี้จะต่อกับ microphone นะครับ นะ เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดีกว่านะครับ พูดงี้ก็ดูงงๆนะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันว่า เวลาประกอบจะเป็นยังไงนะครับ ครับ ไปดูกันครับ ครับก่อนอื่นเรามาเริ่มจากไม้ three-way ก่อนนะครับ ไม้ three-way เอาละ ต่อกับตัวนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไป ปกติไม้ทีวีเนี่ยผมจะต่อ GoPro นะผมชอบใช้กับ GoPro มากเลยนะครับ นี่ไขน็อตเข้าไปนะครับ แล้วก็ไขสลักหมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ เอาละนะเอาให้แข็งไขแข็งนะครับต่อมา นี่นะครับตัวนี้ เราก็จะหมุนอย่างนี้เข้าไปเลยเดี๋ยวผมหมุนให้ดู ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุน จากนั้นเราก็จะเสียบตัวนี้นะครับเพื่อจะตัวต่อโทรศัพท์เนี่ยเข้าไป เอาละหมุน นี่ครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้น เอาผมวางไมค์ก่อนไมค์ผมจะต่อเข้าไปตรงนี้นี่ นะครับ นั้นโทรศัพท์ของเรานะครับก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลย เหยียบมานิดนึงก่อน เหยียบมานิดนึงนี่ นี่นะนะครับ ครับต่อไปนะครับคือตัวนี้เลยนะครับ Lightning to Headphone Jack นะครับ นะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนดีกว่าข้างในเป็นยังไงผมก็ยังไม่ได้แกะให้ดูเลยนะครับนี่ มาแกะออกมา ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันใส่ไม่ได้นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้หลุดแล้ว นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สองหัว นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อนะครับต่อเข้าไป เอาละ เสียบปุ๊บครับเมื่อต่อเข้าไปแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่เราจะเอา แจ็คของไมค์โหลดเนี่ยนะครับเสียบเข้าไปในนี้เนี่ยไม่ได้นะครับจะไม่ได้ยินเสียงเลยเพราะแจ็คของไมค์โหลดเนี่ย นะครับจะมี2ขีดเนี่ยดูใกล้ๆ นะครับจะมีแค่2ขีดนะ เราต้องเปลี่ยนสายตัวนี้นะครับเปลี่ยนสายตัวนี้เป็นสายที่แบบไหนเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ อุปกรณ์นี้ชิ้นนี้สำคัญมากนะครับ นะ ตัวนี้จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งจะมี3นะครับฝั่งนี้จะมี3ฝั่งนี้จะมี2นะครับ ฝั่งนี้จะต่อกับไมค์นะครับจะตัวไมค์ อันนี้จะต่อกับ Lightning to Headphone ของเรานะ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อเข้ากับ iPhone นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ถอดตรงนี้ออกมาก่อนนี่ตัวนี้นะครับแกะออกมาก่อนปุ๊บอันนี้ไม่ใช้นะครับไม่ใช้ อันนี้ต้องหาซื้อต่างหากนะครับ ต้องหาซื้อต่างหาก ไม่มีขายมากับชุดของโหลดนะครับ videomicro นะครับ นะด้านนี้ ด้านนี้ต่อ2นะครับ2ขีดตรงนี้นะ เสียบเข้าไป นะครับ ฝั่งนี้ นะครับตัวนี้นะครับจะเสียบกับหางหนู นะตัวนี้ของเรานะ เสียบเข้าไปเลยตึ๊บแล้วละนะครับ จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับถึงจะสามารถ ใช้ iPhone XR เนี่ยต่อไมค์ได้ ต่อไมค์นอกได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าเมื่อต่ออุปกรณ์เหล่านี้ครบแล้วเนี่ย เสียงจะออกมามีคุณภาพดีขนาดไหนนะครับ ไปชมกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันนะครับ นะครับอันนี้ผมถ่ายด้วยกล้องหลังนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นเสียงที่ผมไม่ได้ต่อกับไมค์ Rode VideoMicro นะครับไม่ได้ต่อไมค์ใดๆทั้งสิ้นเป็นเสียงจาก iPhone XR นะครับ นะเดี๋ยวผมก็ หมุนให้ดูบรรยากาศนะครับ นะ ตอนนี้เป็นเวลาที่ผมจะเดินไปด้วยนะครับ เหยียบใบไม้ไปด้วย นะ ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ นี่คือเสียงที่ผมเดินนะครับเป็นบรรยากาศนะนี่คือบรรยากาศ ช่วงบ่ายนะครับเป็นยังไงบ้างครับเสียงดีไหมครับ นะ เดี๋ยวผมจะให้วัดเลยอันนี้คือเสียงธรรมดานะครับ โดยไม่ได้ต่อไมค์ใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับ เป็นเสียงบ้านสวนของผมเองนะ เดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ยินเราอาจจะได้ยินเสียงลมนะครับ นี่เสียงใบไม้นะครับนี่ผมเอามือปัดใบไม้ นะ ก็เสียงประมาณนี้นะครับอันนี้คือเสียงที่ไม่ได้ต่อไมค์นะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าถ้าเกิดต่อไมค์ Rode VideoMicro แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ ครับตอนนี้ผมได้ต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงที่ได้จาก iPhone XR ต่อกับไมค์ Rode นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินนะครับ อันนี้เป็นการบันทึกจากกล้องหลังนะครับบันทึกจากกล้องหลัง นะไม่รู้เสียงจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมจะต้องตัดสินใจนะอันนี้ผมพาเดินก่อนบรรยากาศบ้านสวนตอนบ่ายๆนะครับ นะบรรยากาศบ้านสวนตอนบ่ายๆนะครับเสียงจะเป็นยังไง ท่านผู้ชมจะต้องตัดสินใจนะครับอันนี้ผมก็เดินไปด้วยพูดไปด้วย นะ อันนี้ผมเปิดประตูนะครับ เสียงเปิดประตู นะ เดี๋ยวเรามาดูวัดดูนะครับว่าคุณภาพเสียงจะสู้โทรศัพท์แบบ ไม่ต่อไมค์ได้ไหม นะเพราะ iPhone เนี่ยเขาก็อัดเสียงชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่นี่ถ้าเราต่อไมค์ไปแล้วเนี่ย เสียงจะดีขนาดไหนเดี๋ยวลองเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้ผมเดินผ่านใบไม้นะครับ มันอุ้ย ต้นไม้ร่วงเลยนะครับอันนี้ นี่เดินเหยียบหญ้านะครับ เอาละครับ คุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ท่านผู้ชม ต้องเป็นผลตัดสินใจนะครับนะยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณภาพเป็นยังไง และท่านผู้ชมจะคิดยังไง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ โอเคนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม